สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast สวกับการเลือกตั้ง ยังคงเป็นสถานการณ์การเมืองที่เข้าสู่โหมดเลือกตั้ง หลังอายุสภาใกล้ครบวาระ ขณะที่สสหลายคนพากันลาออกเพื่อซบพรรคใหม่ หลั่งไหลไปตามกระแสและกระสุนที่แต่ละพรรคพร้อมเทหน้าตัก ให้เป็นทุนรอนทางการเมืองสำหรับจัดตั้งรัฐบาล ที่น่าสนใจที่สุดก็คือผลของการเลือกตั้งจะเป็นตัวชี้หรือไม่ว่าใครจะได้ตั้งรัฐบาล เนื่องจากยังมีเงื่อนไขสำคัญที่เป็นตัวแปร นั่นก็คือการโหวตเลือกนายกได้ของ สองร้อยห้าสิบ สว ที่ได้รับการแต่งตั้งจากคสช.ซึ่งในการโหวตเลือกนายกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวทุกคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างหมดจด หลายคนที่ไม่เคยได้มาร่วมประชุมก็โผล่หน้าโผล่ตา แสดงออกอย่างพร้อมเพรียงเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายก สร้างบรรทัดฐานใหม่ปฏิเสธมารยาททางการเมือง ทำให้เห็นว่าแม้ไม่ได้เป็นพรรคที่ชนะได้คะแนนเสียงมากที่สุด ก็ยังสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ที่สวจะมีโอกาสสุดท้ายในการร่วมโหวตนายกตามบทเฉพาะกาล จึงถูกมองว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ที่พรรคได้เสียงสสมากที่สุดจะไม่ได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล ถือเป็นการไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งหรือฉันทามติของประชาชนหรือไม่ เพราะหากย้อนกลับไปดูสถานการณ์การเมืองในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เกิดม็อบชุมนุมต่อต้านรัฐบาล พร้อมบานปลายกลายเป็นข้อเรียกร้องต่างๆนานา จุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งก็มาจากการไม่ฟังเสียงของประชาชนไม่ใช่เหรอ แม้ว่าสถานการณ์จะเงียบลงด้วยคดีความมากมายที่คนเห็นต่างจากรัฐถูกดำเนินคดี แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความคิดหรือความรู้สึกต่างลดน้อยลง และน่ากังวลว่าหากเกิดกระบวนการซ้ำเดิม พรรคที่ไม่ได้รับฉันทามติหรือเสียงข้างมากจากประชาชน หมดโอกาสตั้งรัฐบาลหรือถูกกำลังภายในกระทำอย่างที่เคยเป็นมา ความกดดันเหล่านี้จะปะทุเป็นความรุนแรงที่ยากจะระงับยับยั้งได้ สองร้อยห้าสิบ สว ที่ผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดมา จึงควรยุติการสร้างเงื่อนไขด้วยการร่วมโหวตนายก ไม่เช่นนั้นก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า สองร้อยห้าสิบ สว นี่แหละ จะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ประเทศมาถึงทางตัน ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ